ลูก อีก3 ปีก็คือเราโตแล้วนะ
สวัสดีครับ เข้ามากันยังนะ
ฮัลโหลเหมือนแฟน
ที่มาไลฟ์สด
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ช่อง japan studio ด้วยนะคะ ดิฉัน
ไม่รู้จะพูดยังไงละ
จ้า ไปดู สวัสดีค่ะ มีคนบอก
สวัสดีครับ
ดีก็ดีค่ะ แจนเข้ามา
อันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะ
แฟน
ทำคลิป
อย่าปิดนะที่คอมเมนต์โอ้โหมีคนดูจะเป็นกี่
อันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะ
คนก็ไม่รู้
ทำคลิป อันนี้จะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายนะครับ
แฟนอย่าปิดนะที่คอมเมนต์โอ้โหมีคนดูจะเป็นกี่คนก็ไม่บังเอง
อันนี้จะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายนะครับ อ้าวตรงตั้งมาด้วยเหรอ
มีคนดูจะเป็นกี่คนก็ไม่บังเอง
อ้าวตรงตั้งมาด้วยเหรอ อ่ะ อันนี้ก็เป็น ครั้งสุดท้ายที่จะบอกลาทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็น ครั้งสุดท้ายที่จะบอกลาทุกคน
เพราะไอ้เจแปนมัน มีคนเลิกติดตาม
<laughs> เอาเอ็กมักไปปาหัว
มีคนบอกใจเย็นครับ
เอาแอ็กมักไปปาหัว
เพราะไอ้เจแปนมัน มีคนเลิกติดตาม นะคะทุกคน
อ่ะ <laughs> เอาเอ็กมักไปปาหัว
คนบอกใจเย็นครับ
เอาแอ็กมักไปปาหัว เดี๋ยวนะ หายไปอีกแล้วคนหนึ่ง
อุ้ยทุกคนคือแบบ มึนหัวมาก
หายไปอีกแล้วคนหนึ่งครับทุกคน
ใช่ค่ะหายไปอีกแล้วนะ ทุกคนไม่ต้องเศร้าเดี๋ยว3 ปีเดี๋ยวมาเจอกัน ไหนอะไม่มีคนที่ไหนมีควายเหรอมีควายเหรอ
เดี๋ยวน่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัว
เฮ้ยทำไมน่ากลัวจังอะ
อยู่ข้างหลัง
คุณ เป็นผีเหรอคุณเป็นผีเหรอ
<laughs> น่ากลัว
เฮ้ยน่ากลัวนะ
เจอกันอีก3 ปี
นี่ดูดิ3 ปี 5 เฮ้ยมันผีป่ะน่ะ
อ่ะ อีก 3 ปีงั้นก็10
มันผี
ปีเลยดีกว่า อ่ะ10 ปีเลยแล้วกัน
น่ากลัว ทำไมมันน่ากลัวจังวะไอ้คนนั่นน่ะอุ้ยน่ากลัวจริง
3 ปี
ไหนข้างหลัง ข้างหลังกูไม่มีใครเลย อีก3 ปีนะทุกคน
ไม่ใช่3 ปี 10 ปีเลย
10 ปีเลยเหรอ ทำไมมันน่ากลัวจังวะไอ้คนนั่นน่ะอุ้ยน่ากลัวจริง3 ปีไหนข้างหลังข้างหลังอันนี้คืออะไรอะ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
เปิดหน้า
อ่ะเปิดเลย เอามา ทุกคนคะ มันมีคน อัดตูด อัดตูดทำไม เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนไม่ต้องเศร้านะ ไม่ต้องเศร้านะ
อย่ายังไม่ได้ใส่เสื้อ อะไรเนี่ย ไอสัตว์กูยังไม่ได้ใส่เสื้อ
น้องแสนดีคืออะไรวะ
ไม่รู้ กูให้3,000
ฟ้ากันอะไรวะ ฮะ กูอยู่ป.5 เว้ย บอกบอก
กูยังไม่ได้ใส่เสื้อ
ไม่มีคนไป
อ่ะ
โอเค
เจอกัน3 ปี
3 ปีนะเจ๊ทุกคน3 วันเลย3 ปี3 วันได้ไหม
เรามาทบทวนคลิปเก่าๆกันก่อนนะครับทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ มีคนดู9 คนนะ เดี๋ยวไปดูคลิปแรกกันก่อนนะครับ คลิปแรกของผม ทบทวนคลิปเก่าๆนะครับ
2 วันก็พอเจอกัน2 วันก็พอ
อ่ะ งั้นผมจะปิดประมาณ ปิดประมาณ 2เอ้ยเท่าไหร่ดีวะ เดือนหนึ่งก็ได้มั้ง 3 วัน 3 วันนะ ผมปิด 3 วัน ผมปิด 3 วัน ว้าว
งั้นผมจะปิดประมาณ ปิดประมาณ 2 เดือนนึง เออ 3 วัน 3 วันอ่ะผมปิด 3 วัน กูให้ 10,000 เลย ปิด 3 วัน ว้าว
ก็ใช่ไงการบ้านเยอะก็ต้องไปทำไม่มีเวลาทำคลิป โอเคนะครับ คลิปสุดท้ายของผมจะมาในคืนนี้แหละครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย